ดี ท่านผู้ชมครับผมขอบคุณครับ
นายเกมสุดท้ายแล้วเราต้องชนะนะเนี่ย
โอเคครับพี่วัด คือตอนนี้ผมกำลังเล่น
เกมนี้เจอตึงอยู่นะเพื่อนเกมนี้เจอตึงอยู่นะประมาทไม่ได้
คือตอนนี้ครับผมกำลังเล่น ที่นู่นภาคอีสานนู่นน่ะ แต่ตอนนี้
เชยครับ
ผมก็ เล่น ขึ้นแกนใช่ไหมครับพี่พอด
ใช่ใช่ใช่ เกมสุดท้ายนะพี่ก็ขึ้นแล้ว
โอเค ขึ้นเลยขึ้นเลย
อุ้ย
เฮ้ยเพื่อน
พี่เบอร์สี่ครับพี่เบอร์สี่ครับชุบได้ครับพี่ ขอบคุณครับผม
สวยตายตายสวย
สวย
ตาย
ติงนังจัง ติงนังจังติงคงลงคงลงคงขังลังคงลงคงลงคงขังลัง
เดี๋ยวผมแอค
Need equipment.
อะไรนะวะกูจะแอคมึงเนี่ยมาแอคมึงไปไหนมาวะ พอท่าน
Need equipment.
มึงเป็นใครทำมาไอ้นะ
อสกาจิมาเพื่อนถ้าเราชนะบินนี้คือเราเกมวินหน้าเราชนะเนี่ยคือขึ้น Master เลยนะเนี่ย
เออมัน ใช่ใช่ใช่ที่มันก็คือมาสเตอร์นะทุกคน
เดี๋ยว จะขึ้น Master ละ โอ้โห เล่นตั้งแต่แพททินัมนะเนี่ยเล่น2 วันขึ้น Master เร็วจัด
กว่าผมจะขึ้นมาสเตอร์ก็ได้นะผมเล่นเป็นเดือนเป็นปีเลยที่ผมจะขึ้นอ่ะ
ไม่2 วันอาจจะไม่ได้นอนก็ได้นะอีเหี้ยจริง
สองแต่บางทีอาจจะไม่ได้นอน แบบเล่น
ๆใช่
เล่น2 วัน48 ชั่วโมง48 ชั่วโมงอ่ะ สองสี่
เฮ้ยมาแล้ว แตกล่วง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 
เพื่อนเดียว
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเราขอ AW
มันจะเป็น
นายเอา MP5 ไป
แต่ความจริงเออมาเอาเอาเอา ไหว
เอากระสุนปะ
ไม่เป็นไรเพื่อนเรามีแล้ว
Go for the airdrop.
โอเคเขาใส่เฉย
เบอร์หนึ่งตีนขึ้น
เจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยยังไม่เห็นเลยเนี่ย
ข้างในเหรอเดี๋ยวรอ สวย
หวยพี่
ก็เจ๋ง
ตึงจัดอ่ะ
แล้วเพื่อนกูยังเข้ามาดูด้วยเลยเฮ้ยสอง สองควง
เจ๊
Resources here.
ใช่ใช่
เกมสุดท้ายชนะโอ้ เลย
เออ พี่พอจะเป็นเสียงยอดไม่ใช่ พี่พอจะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ตอนนี้พี่แบบ ในช่องผมยังไม่ดู
จะขึ้นแล้ว จะขึ้นใน ซีซั่นเป็นไงอะซีซั่น8เรายังขึ้นแดงได้ ตึงจัดอะซีซั่น8ขึ้นแดงได้ไงไม่รู้
ตกใจ ซีซั่น8ที่ตอนนี้ตกใจซีซั่น8ที่ตกใจ
เราเก่งไง
เพราะเขาเก่งเลยทุกคน
เอฟล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ระวังระวังตัวข้างนี้
เข้าเลยพี่เข้าเลยเข้าเลยล่วงหนึ่งแล้ว
ครับ
เอ้าเหลือกูคนเดียวไม่ได้
Help me! Enemy spotted.
อยากสัมผัสกับเธอคงกันไปเดินเจอกันคนตัวจ้างคนออดแอดออดแอดเบอร์เจอนี่เบอร์อะไร
พี่ขึ้นเหลวพี่พอสขึ้นเหลวพี่พอส
มา
พี่พอสขึ้นเหลวเนี่ยพี่พอส ไอ้ก็พี่ขึ้นแกแล้วเออผมเชิญเพื่อนผมก่อน ครับ
ยังไม่
มันกดแชร์
พี่
ได้จริง
ไอ้นะไอ้นากูกลับไปพี่พอสเนี่ยกูไม่เล่นแล้วนะเว้ยกูขึ้น
ว่า
master แล้วพี่ใช่ไหมพี่เราขึ้น master แล้วใช่ไหมพี่พอส
โอเค
ใช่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 
โอเคไป
ไม่ใช่ไอ้นาวากูจะเลิกเล่นแล้วไอ้นาเจอกันเว้ย
เดี๋ยวเจอกัน
บาย
มา เน็ตไว้เดี๋ยวพ่อมา
เดี๋ยวไปหนึ่ง
โอเค
ทุกคนครับก็ฝาก EP นี้กับพี่พอสกับนาวานะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับขอบคุณครับ